สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องชีวิตติดเดินทาง Passion Journey นะคะ วันนี้มันมีอะไรที่เกี่ยวกับ Enduro หรือเปล่า เดี๋ยวต้องขอเท้าความนิดนึงนะคะ สืบเนื่องมาจาก ตอนที่ไปเขาสวาย เราเจอเสี่ยอ้อลอซิ่งเอาไปเชือด
มันจะคือไหมล่ะ
อันนี้คืออะไรนะคะ เสี่ยอ้อลอซิ่ง
ครับ
เราพอดีเราจะต้องเข้าไปในอุโมงค์หนาม ทีนี้พอเข้าไปปุ๊บกระเป๋าเราก็ไปเกี่ยวกับหนาม แล้วมันก็ทำให้กระเป๋าเราขาด เสร็จแล้วทีนี้เราก็เลยต้องหากระเป๋าก็คือเป้น้ำเนี่ยแหละค่ะใหม่จากงานที่ด้าไปแข่ง Enduro เนอะเมืองน้ำดำ Enduro เราก็ไปเตะตากระเป๋าอยู่ใบหนึ่งที่คุณโก้ไลโน่ช็อปมั้งคะ เราก็เข้าไปคุยกับเขาเฮ้ยคือกระเป๋าอันเนี้ยมันน่าสนใจเพราะว่าเราดูแล้วดีไซน์มันสวย หลังจากนั้นอะเราก็ยังจะ search หากระเป๋าหรือเป้น้ำอยู่ แต่มันก็วกกลับมาใบนี้อีกละ เราก็เลยติดต่อคุณโก้ไปแล้วก็สั่งซื้อทางออนไลน์ กระเป๋าใบนั้นก็คือ นี่เลย อันนี้เป็นกระเป๋า ยี่ห้อ Axe Gear เนี่ยค่ะ คือต้องบอกก่อนเลยว่า อย่างแรกที่ชอบก็คือดีไซน์ เนี่ย มันจะแตกต่างจากกระเป๋าใบเดิมที่เราใช้นี่กระเป๋าใบเดิมเราจะประมาณนี้ แต่อันเนี้ยมันดูแล้วแบบเราถูกใจแล้วมันไม่ใช่แค่นั้นนะคะ เราคุย คร่าวๆว่าเฮ้ยกระเป๋าใบนี้มันมีดีอะไรทำไมราคามันถึงค่อนข้างสูง คือกระเป๋าใบนี้ค่ะทำจาก PU แล้วก็วัสดุจากกันน้ำทุกอย่างเลย กันน้ำได้ 100% ด้วยนะคะ เขาเคลมมาว่ากันน้ำด้วย 100% แล้วก็ กันรอยขีดข่วนด้วย ก็คือสมมุติว่าเราอาจจะแบบขี่เข้าไปในป่าแล้วมีหนามมีอะไรเงี้ยกระเป๋าก็จะไม่เป็นรอย แล้วก็จะไม่เกี่ยวเหมือนกระเป๋าอันเก่าที่เราใช้ด้วย เสร็จแล้วมันก็จะมีอีกแบบหลายแบบที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นกระเป๋าที่ค่อนข้างใช้งานได้ดีเหมือนกันนะคะ อย่างเราจะมาดูกันข้างในนะคะ ว่ากระเป๋าเนี้ยมันมีอะไรข้างในบ้าง เราจะเริ่มจากซิปบนสุดละกันนะคะซิปบนสุด พอเปิดออกมาแล้วอะค่ะ นี่มันจะเป็นสีแดงๆอะค่ะ บุไว้ก็คือมันจะมีบุกันกระแทกไว้ให้ แล้วทีนี้เราก็จะมีถุงเป้น้ำข้างในเนี่ยค่ะ เป้น้ำนี่ก็คือเราก็ใช้สายเนี่ยค่ะ สอดสอดสอด นี่ออกมา นี่เป็นเป้น้ำเสร็จแล้วมันก็จะมีช่องเนี่ยค่ะมันจะมีช่องข้างในให้เราอีกก็คือล้วงลงไปค่อนข้างลึกนะคะคือเราอาจจะใส่อาหารก็ได้ตอนที่เราเข้าป่าไม่ว่าจะเป็นไข่ต้มขนมปังข้าวอ่ะได้หมดเลยเพราะว่าจุได้เยอะอยู่อันนี้เป็นซิปตัวแรกนะคะบนสุดที่เราเปิดให้ดู อย่างซิปทุกตัวเป็นซิปซ่อนหมดเลยนะคะเราจะไม่เห็นซิปเลยคือมันซ่อนเก็บหมดเลยและไอตัวที่เกี่ยวกับซิปเนี่ยค่ะมันทำจากวัสดุค่อนข้างแข็งแรงทีเดียวเลยค่ะเนี่ยค่ะเราลองดึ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 งดูนี่โอเคเลยค่ะเสร็จแล้วพอซิปด้านบนสุดเสร็จแล้วเราก็มาต่อซิปถัดไปซิปถัดไปเนี่ยนะคะช่องนี้นี่ ล้วงได้ลึกเหมือนกันแต่แค่ขนาดมันจะเล็กกว่าช่องบนสุดปกติช่องนี้จะใส่อุปกรณ์ซ่อมก็ได้อย่างจะเป็นไขควงประแจอะไรพวกนี้ค่ะที่จำเป็นกับรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะช่องที่2เราก็มาต่อช่องที่3นี่มันจะอยู่ใต้สุดเลยเนี่ยค่ะช่องนี้ นี่ช่องนี้มันจะเป็นช่องเล็กๆเหมือนกระเป๋าเล็กๆนะคะอันนี้เราแนะนำว่าน่าจะใส่เป็นพวกแบงค์เป็นเงินเป็นเหรียญอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะสะดวกต่อการหยิบเพราะว่าช่องมันไม่ลึกเกินไปมันขนาดกำลังดีทีนี้มันจะมีไฮไลท์อย่างหนึ่งที่เราแบบ เรารู้สึก happy มากนี่ค่ะเพื่อนๆอันนี้ เป็นช่องที่เอาไว้ใส่มือถือโดยเฉพาะเลยเนี่ยค่ะมันจะมีรูให้ใส่หูฟังได้ด้วยช่องเนี้ยค่ะคือเราเปิดออกมานะคะมันก็จะมีบุนิ่มๆข้างในด้วยให้มือถือเราเสร็จแล้วไม่แค่นั้นนะคะ เราสามารถถอดอันนี้ออกมาด้วยมันจะมีตีนตุ๊กแกอยู่หนึ่ง นี่เราก็จะมีแป๊กอีกหนึ่งด้วยค่ะนี่ แล้วเราก็เอาออกมาได้นี่เป็นแบบนี้ก็จะออกมาได้เนี่ยค่ะเรารู้สึกว่ามันสะดวกเนี่ยค่ะ นี่พอแกะเสร็จแล้วเราก็ใส่เสร็จอย่างเดิมได้ก็คือเพราะว่าอย่างเวลาแต่ก่อนนะคะนี่เราต้องใช้เนี่ยค่ะกระเป๋าคาดเอวแต่มาเนี่ยเรารู้สึกมันสะดวกดีเวลาเราแบบหยิบกล้องหยิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะกล้องจากมือถือใช่เสร็จแล้วมันยังมีจุดหนึ่งที่แบบอ๋อเด่นเลยนี่ถ้าเพื่อนๆเห็นก็คืออันนี้เป็นเม็ดโฟมบุไว้คือช่วยโปรเทคหลังเราด้วยอะค่ะเนี่ยมันก็จะดูแบบกิ๊บเก๋ดูสปอร์ตสปอร์ตเนี่ยมันยังจะมีเนี่ยกระเป๋าข้างๆอันนี้อีกเหมือนเพื่อนๆอาจจะแบบฉันพกเกลือแร่ไปด้วยอย่างเงี้ยฉันอยากจะแบบ เหมือนเอาขึ้นมากินสะดวกสะดวกเนอะเพราะเรามีเป้น้ำมาใช่ไหมเราก็อาจจะยัดตรงนี้ก็ได้นี่มันจะมีสองข้างเลยนี่แล้วอย่างหนึ่งก็คือทุกตัวเนี่ยมันปรับได้หมดเลยเราจะเอาแน่นขนาดไหนนี่มันจะมีตัวปรับให้เยอะแยะไปหมดเป้ใบนี้นี่มันไม่ได้ใช้แค่เอาเข้าป่านะคะจริงๆก็บางครั้งไปวิ่งมาราธอนก็ใช้ได้ไปปีนเขาก็ได้แล้วก็มี เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ตอนนั้นออกทริป touring ด้วยกัน เขาก็ใช้กระเป๋าใบนี้ค่ะ เขาบอกว่ามันเก็บความเย็นได้ประมาณ 3 ชั่วโมง แต่อันนี้เราไม่เคยลอง เราก็เลยไม่รู้ว่ามันจะได้จริงไหม เดี๋ยวไว้ก็ไปลองแล้วจะบอกอีกที แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองทดสอบที่เขาพูดว่ามันกันน้ำ 100% อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันดูว่ามันได้จริงไหม
เนี่ยค่ะเรากำลังจะทดลองฉีดน้ำใส่กระเป๋า ทีนี้เราก็จะเอากระดาษเนี่ยค่ะ A4 ยัดเข้าไป เพราะว่าถ้าน้ำซึมเข้าได้กระดาษมันจะเปียกเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะลองดู นี่เราจะยัดกระดาษเข้าไปเนี่ย ยัดยัดยัดนี่นะคะ ยัดเสร็จแล้วเราก็รูดซิป แล้วเราก็จะฉีดเลย อันนี้คือเราฉีดเสร็จแล้วนะคะ เราก็สะบัดนิดนึง สะบัดสะบัดสะบัด อันนี้อย่างที่บอกนะคะ มันเป็นซิปซ่อน นี่ เนี่ยซิปมันซ่อนอยู่ แต่ทีนี้เราจะเอากระดาษออกมาดู นี่
เดี๋ยวตรงซิปข้างใน
นี่ ซึมนะครับ แต่เราไม่รู้ว่าที่มันซึมเนี่ย เป็นเพราะว่า
ตอนรูดออก
ข้างนอกตอนรูดออกแล้วมันโดนหรือเปล่า แต่ถ้าดูจากการฉีดเข้าไปแล้วตรงเนี้ยมันไม่เปียกเลย มันเปียกแค่ตอนที่เราดึงออกมาแล้วมันไปโดนน้ำข้างนอก นั่นแหละค่ะ
ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจหรืออยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็มาสอบถามในคอมเมนต์ได้นะคะ แต่ทีเนี้ยมันจะมีทริปที่เข้าป่าใกล้ๆเนี้ยเดี๋ยวเราจะเอากระเป๋าใบเนี้ยไปใช้อย่างจริงจังด้วย แล้วก็ยังไงก็เดี๋ยวลองดูคลิปหน้านะคะ ว่าเอากระเป๋าใบนี้ไปใช้แล้วมันเป็นยังไง อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมมาถึงตอนนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย